ทายธงชาติกันแต่ละ
โอ้
มีใครจะขิงอะไรก่อนไหม
หนูว่ารู้ประเทศเยอะ รู้แค่ชื่อไง ไม่ได้รู้ธงชาติค่ะ
แต่ใกล้ๆก็ดูบอลปะ
ดูบอล
โฟกก็ดูเกมเออจอนะ
เอ้ ย ไม่ได้ดูอะไรเลยฮะ
ภูมิศาสตร์หนูได้เกรด
เฮ้ย เฮ้ยผมก่อนผมก่อน
เมื่อกี้ใครครับใคร
เอาเริ่มแล้วเหรอ เอาไม่ได้ดูอ่ะ
พร้อมกันละกันไหม
หนึ่งสองสามบราซิ
บราซิล
ล Hola México
เอาเอาเลยเพื่อนเร็ว
ผมคิดว่าน่าจะเป็นรัสเซียแล้วกันครับ
โอ้
ไม่รู้เลยอ่ะ ประเทศไทยครับ
ทำไมอ่ะพี่
หนูรู้เหมือนกัน
ใบเพื่อนหน่อยใบเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เออ ใบหน่อยขอขอนิดนึง
แฟนคลับเรามีแฟนคลับที่ประเทศนี้พอสมควร
อ๋อ เอาไว้นอนปะ
เอางี้มีนางงามชื่อว่าแอนสกอตแคเมต
โฟกเดาเลยแล้วกันครับเปรู
เอ้
ฮะ ถูกเหรอ
ยถูกครับเพื่อน
แล้วเมื่อกี้
ไม่แล้วเมื่อกี้บอกว่าชิลีรู้เหมือนกัน มีแฟนคลับที่ประเทศนี้พอสมควร เฮ้ยไม่รู้
Candy of the Week.
Candy of the Week.